เก็บชั่วโมง CPD ในระบบออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ คอร์ส Update เคลียร์ชัดที่ดินอาคารและอุปกรณ์และอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน โดยดรแก้วใส ดลกนิษฐ์เต็งอำนวย ในเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เมคแอคเคาท์อีซี่ ดอท คอม ชั่วโมง CPD จะได้ชั่วโมง ผู้สอบจะได้ชั่วโมงบัญชี สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่ง จรรยาบรรณอีก หนึ่ง ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น สิบสอง ชั่วโมงครึ่ง ส่วนท่านผู้ทำบัญชีจะได้ชั่วโมงบัญชี สิบสอง ชั่วโมงครึ่ง เรียนครบจบในคอร์สเดียวนะคะ หลักสูตรมีอะไรบ้าง ก็เนื้อหาจะครอบคลุมแนวปฏิบัติของบัญชีที่ดินอาคารและอุปกรณ์ตามมาตรฐานการบัญชีที่เกี่ยวข้อง มีตัวอย่างประกอบและการบันทึกบัญชี มีสรุปความแตกต่างระหว่างหลักการบัญชีและหลักภาษีอากรตามประมวลรัษฎากร เนื้อหาทั้งสิ้นเนี่ยมี สิบสี่ บท รวมแบบฝึกหัดด้วยนะคะ จัดเต็มนะ มีเดบิตเครดิตให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยจะครบครันเลยทีเดียว มีตั้งแต่บทที่หนึ่งความหมายและการวัดมูลค่าเริ่มแรกของขอเรียกตัวย่อว่า พี พี อี บทที่สองเป็นเรื่องของการบันทึกราคาทุนของ พี พี อี บทที่สามเป็นการบันทึกราคาทุนของ พี พี อี ต่อนะคะ ในเรื่องต่างๆ รวมทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ด เรื่องด้วยกัน นอกจากนี้บทที่สี่จะเป็นเรื่องของการสร้างสินทรัพย์ขึ้นใช้เอง รวมถึงมีการพูดถึงเรื่องของต้นทุนการกู้ยืม บทที่ห้า การวัดมูลค่าภายหลังการรับรู้มูลค่าเมื่อเริ่มแรก ก็จะมีการคำนวณวิธีต่างๆในการคิดค่าเสื่อมราคา บทที่หก รายจ่ายภายหลังการได้มาซึ่งทรัพย์สิน บทที่เจ็ด การบันทึกบัญชีตามวิธีที่ตีราคาใหม่ อันนี้อัปเดต เอ็น เป้เลย บทที่แปด จะเป็นเรื่องของการด้อยค่าของสินทรัพย์ บทที่เก้านะคะ เป็นต้นทุนในการรื้อขนย้ายบูรณสถานที่ที่ตั้งของสินทรัพย์ บทที่สิบ จะเป็นตัวอย่างเป็นการแสดงรายการแล้วก็เปิดเผยรายการ พี พี อี บทที่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้คุ้มค่าเลย เป็นประเด็นทางบัญชี แล้วก็ประเด็นทางภาษีที่สำคัญ บทที่สิบสอง ระบบบัญชีและการควบคุมภายในของ พี พี อี บทที่สิบสาม ก็จะเป็นบัญชีอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน และบทที่สิบสี่ เป็นจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพนะคะ หนึ่ง ชั่วโมง คุ้มค่ามากๆ สิบสอง ชั่วโมงครึ่งในราคาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เรียนในระบบ Elearning นะคะ เข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เมคแอคเคาท์อีซี่ ดอท คอม